วิดีโอนี้นะคะไพ่ Oracle อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ พลังงานหน้าไพ่ขึ้นมาว่า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณมีอารมณ์ที่แปรปรวน หรือว่าเป็นช่วงเซนซิทีฟมากๆได้ นะคะ เป็นพลังงานที่อาจจะอ่อนไหวง่าย ร้องไห้ง่าย เศร้าเสียใจ หรือ อารมณ์โกรธขั้วลบ ได้หมดค่ะ อาจจะรู้สึกแบบ อะไรหน่อยมันก็กระทบใจได้นะคะ อาจจะเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะ หรือ อาจจะด้วยปัจจัยอื่นๆที่ช่วงนี้นะคะ อาจจะดูอ่อนไหวเป็นพิเศษ นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือ พยายามซื่อสัตย์เนาะกับอารมณ์ความรู้สึกกับตัวเองอะค่ะว่า เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เราเป็นยังไง ถ้าอ่อนแอก็ยอมรับว่าเรานั้นกำลังอ่อนแอ นะคะ อย่าฝืนหรือพยายามที่จะปกปิดอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้น นะคะ พยายามที่จะมองเห็นตัวเอง เข้าใจตัวเอง รับรู้ว่าเรากำลังรู้สึกแบบไหนอยู่ นะคะ พลังงานไพ่ขึ้นมาว่า คุณนั้นรู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป นะคะ นี่แสดงให้เห็นถึงพลังงานของศักยภาพนะคะว่า คุณจะไม่มีทางจนตรอก คุณจะไม่มีทางเจอทางตัน ในท้ายที่สุดแล้วนั้น คุณจะเจอเส้นทางทางออกแนวทางแก้ไขปัญหานะคะ ให้คุณนั้นเชื่อมั่นใน ภูมิปัญญาความรู้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวตนภายในเนาะหรือว่าส่วนลึกของคุณเนี่ย นะคะ พลังงานที่ คุณบางทีอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นสัญชาตญาณหรือเป็นบางหรือเป็นพลังงานที่แวบขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกนะคะ อาจจะทั้งสิ่งที่หาเหตุผลมารองรับไม่ได้ และรวมไปถึงสิ่งที่เป็นภูมิความรู้ที่คุณมีอยู่เดิมนั่นแหละค่ะนะคะ อยากให้เชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ถ้าต้องลงมือทำอะไรก็ตาม ไพ่บอกว่าอย่ารีรออย่ารอช้านะคะ มีพลังงานเกี่ยวกับ ชัยชนะนะคะ ชัยชนะพลังงานที่ แสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์การตอบแทนการตอบรับ สิ่งที่คุณเคยร้องขอ สิ่งที่คุณภาวนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยิน เป็นสิ่งที่ ไม่ได้เพียงแค่ภาวนาแล้วจบไป แต่ความปรารถนาของคุณนะคะกำลังจะถูกส่งมากำลังจะได้รับการพิจารณา หรืออาจจะได้รับการพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ตอนนี้สิ่งที่คุณควรทำนั่นคือการมีศรัทธา ความเชื่อนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองร้องขอว่าจะไม่ได้ถูกละเลยหรือเมินเฉยอย่างแน่นอนนะคะ นี่แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่คุณขอบางทีอาจจะช้าหน่อย แต่คุณจะได้อย่างแน่นอน พลังงานความสงบขึ้นมานะคะ พลังงานความรักเนาะ ความรัก ความเมตตา เมื่อเรามีความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมนะคะ ไปด้วยความรัก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การช่วยเหลือนะคะ สิ่งเหล่านี้มันเป็นพลังงานที่จะสร้างความสงบเนาะ ต่อให้อยู่ในบรรยากาศที่สุ่มเสี่ยงนะคะ ต่อการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าสุ่มเสี่ยงต่อการนำไปสู่การโต้แย้งที่รุนแรง แต่เมื่อมีพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ ความรู้สึกที่ อยากจะโอบกอดนะคะ อยากจะแสดงความอบอุ่นเผื่อแผ่สิ่งที่ดี ความสงบนั้นจะตามมานะคะ นี่เป็นสิ่งที่เหมือนจะก่อให้เกิดความสงบการให้นะคะ พลังงานดีๆ พลังงานหน้าไพ่ขึ้นมาว่าอยากให้คุณกางปีก อยากให้คุณแสดงศักยภาพ อยากให้คุณลงมือทำนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เข้ามาย้ำเตือนนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะยังมีบาดแผลเรื่องราวในอดีต หรือรู้สึกว่าตัวเองนั้นยังติดอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ พลังงานหน้าไพ่นั้นสนับสนุนนะคะ ให้คุณพยายามดึงตัวเองออกมาจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ ช่วงนี้ตอนนี้เป็นเวลาที่สมบูรณ์ เป็นเวลาที่คู่ควร เป็นเวลาที่ใช่เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่คุณจะได้แสดงศักยภาพนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณควรที่จะแสดงเปิดเผยทำนะคะ ตัวตนที่แท้จริงนะคะ นี่ถึงเวลาแล้วที่จะได้เฉิดฉายนะคะ หรือว่าจะได้ลงมือทำในสิ่งที่คุณอาจจะครุ่นคิดวางแผนมาโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเวลาที่ไพ่มองว่าเหมาะสมมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยนะคะ อยากให้ลองดูนะคะ